ดู FC ลมแรงมากเลย ลมฮะ แทงยอดแทงอะไรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ FC แทงยอดแล้ว
เสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
ให้พี่ดีทำโจ๊กข้าวโอ๊ตนะครับ ประมาณนี้ พี่ดีรู้จักข้าวโอ๊ตไหม
เพิ่งจะเคย ไม่เคยกินหรอก
ไม่เคยกิน เพิ่งจะเคยเห็นใช่ไหม ข้าวโอ๊ตแบบไหนล่ะอ๋อ นี่นะ FC นี่ข้าวโอ๊ตนะฮะ
เติมอีกไหมน้ำ เคยเห็นแต่ในทีวีแต่ยังไม่เคยกิน
เคยเห็นแต่ในทีวีไม่เคยกิน นี่ครั้งแรกนะครับ ก็กิน ข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็ ใส่แยมนะฮะ โอ้อยากกินอ่ะ
มาแล้วค่ะ ไข่คน อืม อืม เนยให้พี่ดีคนกับเนยนะคะ happy มากเช้านี้
มีอะไรบ้างเนี่ย มี
มีข้าวโอ๊ตนะคะผสมแยม แล้วก็ ไข่คน
ไข่คนนี่นะฮะ ยังโชคดีนะ เพราะว่ายังกินได้นะ มี รุ่นพี่ TikTok ที่เราติดตามอยู่เนาะ บางคนอ่ะตอนนี้คือกินอะไรไม่ได้ละ
ยังเมย์ยังกินได้อยู่นะคะ แต่ว่า ถ้ากินเยอะก็จะมีเอฟเฟกต์คือจะอ้วก แล้วก็เมย์ก็เข้ามาอ่านเนี่ย แม่ๆแต่ละคนแบบที่แพ้ท้องนะคะ บางคนก็แบบว่ากินได้แต่กล้วยนะคะ เมย์ก็เป็นนะช่วงเย็นๆนะคะ มันจะแน่นท้องเนาะ เมย์ก็จะกินแต่กล้วยรองท้องนะคะ บางคนก็บอกกินได้แต่เงาะ บางคนก็บอกว่ากินได้แต่กล้วยกับสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะถ้าอ่านในคอมเมนต์เนี่ยคือคนจะแพ้ท้องแบบว่า หลายๆคนเลย ช่วงแบบว่าอายุครรภ์เท่าๆกันนะคะ มีเยอะๆ
คืนนะครับฝนพายุเข้ามาแรงมากเลยพวกต้นไม้นี่สังเกตจากในบ้านนะครับก็คือ อ่อนมาเลยผมก็เป็นห่วงอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาก็ค้ำดีนะไม้ที่ค้ำนะคือค้ำดีตอนเช้ามาผมก็เลยลองเอามือมาดันๆดูก็ยังแน่นหนาอยู่นะฮะ ยังแน่นนั่นก็ยัง ปกติอยู่นะฮะ โดยเฉพาะต้นบุญรอดต้นนี้นะ FC ต้นบุญรอด ก็ ตอนนี้ก็ออกใบออกกิ่งเรียบร้อยแล้วนะ FC เนี่ยฮะใครที่ติดตามแล้วก็ออกกิ่งออกใบแล้วนะฮะ หลายคนนะที่มาดู ก็คุยกันเขาบอกว่าต้นประดู่เนี่ยตายยาก ต้นประดู่ตายยากบางทีล้มอยู่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรบางทีล้มอยู่ก็แทงยอดแทงอะไรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ FC แทงยอดแล้ว อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะ ใบน่าจะเต็มนะครับอัปเดตความคืบหน้า ของต้นบุญรอดนะ FC
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
ต้องฝึกกันทีละ จังหวะเท้า
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะบ่อยบ่อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6
เดี๋ยวจะไปออกงานอีสาน เออ เดี๋ยวเวลาเขามีงานจะได้ออก
ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั่นพ่อโส
แค่ม้วนมือม้วนยากกว่า
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุก สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
สามเพลงสามรอบ